โอเค สวัสดีครับผม วันนี้ก็จะมาอัปเดตข่าวนะครับ เรื่องใครที่มี SMS เข้านะครับ ก็จะได้รับเงินแน่นอนนะครับ ถึงตรวจสอบในตรวจสอบสถานะตรงนี้นะครับ คือใครที่ยังไม่ตรวจสอบก็ตรวจสอบได้นะครับ ตรงตรวจสอบสถานะตรงสีเทาๆนี่ครับใครที่ยังไม่ตรวจสอบนะครับ เดี๋ยวผมจะเข้าให้ดูก่อน นี่ครับ มันก็จะทำให้เป็นอะไรครับ ส่วนคลิปสอนที่สอนตรวจสอบอันนี้นะครับ ผมจะแปะลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับใครที่มี SMS เข้านะครับ เดี๋ยวผมจะเอา SMS ไว้ให้ดูนะครับ ส่วนใครที่ตรวจสอบสถานะแล้วเขียนว่าอะไรกำลังทำอะไรสักอย่างแหละ คือมันเข้าได้นะครับ ส่วนใครที่บอกว่ารอตรวจก่อนก็มีโอกาส 50-50 นะ ที่จะได้ไม่ได้ แล้วก็มีอีกกรณีหนึ่งที่ว่าตรวจสอบผ่านแล้วแต่ว่าเงินยังไม่เข้านะครับ คือมี 2 กรณีคือ 1 คือกรอกธนาคารผิดหรือเปล่า หรือว่าการผูกพร้อมเพย์จากบัตรประชาชนหรือว่าเบอร์มือถือ ถูกต้องตามธนาคารที่อันนั้นหรือเปล่านะครับ บางคนใช้ธนาคารออมสินอยู่แต่ว่าพร้อมเพย์ไปผูกกับอีกบัญชีกสิกรหนึ่งซึ่งบัญชีกสิกรไม่ใช้แล้ว อันนี้ก็เงินจะเข้ากสิกรครับ ลองไปตรวจสอบดู แล้วก็กรณีที่2ครับ เงินก็จะเข้าอีกทีวันที่ 9 กับวันที่ 10 เมษายนนะครับ ส่วนใครที่ยังตรวจสอบไม่ผ่านนะครับ อย่าเพิ่งท้อใจเพราะว่ายังมีรอบให้แก้ตัวอยู่ คือรอบลงทะเบียนใหม่ครับ แต่ว่าวันที่นี้ยังไม่แน่ชัดเดี๋ยวผมจะมาบอกอีกทีครับ ส่วนใครที่ขึ้นข้อความแบบนี้ครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ดู ใครที่ขึ้นข้อความแบบนี้นะครับ ก็เตรียมรอรับเงินได้เลย ถ้ายังไม่เข้าวันนี้ครับ ก็รอไปรับวันที่ 9 กับวันที่ 10 นะครับ 2 วันนะฮะเพราะว่าเขาจะทยอยโอนเงินให้วันพรุ่งนี้ประมาณ750,000 คน แล้วก็วันต่อไปก็ประมาณ 600,000 กว่าครับ วันนี้เขาจะลงให้ประมาณ 200,000 กว่าครับ 280,000 หรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกัน ก็ประมาณนั้นนะครับ ส่วนข่าวอื่นๆที่จะมาอัปเดตเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตในช่องนี้นะครับ ใครที่ยังไม่กดติดตามฝากกดติดตามด้วยเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ส่วนวันนี้ผมไปละบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าครับ ส่วนคลิปหน้าจะเป็นอะไรรอติดตามกันเลยไปละ